ที่เหลือพี่จะเก็บไว้ก่อนหรือขายก็ได้ก็ได้ประมาณอีกสองพันตรงชุดนั้นนะครับ
เนี่ยนะเนี่ยนะสองพันนะ
ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างผมมาผมตีเป็นชิ้นให้พี่ไม่ได้ตีเหมา ถ้าบางคนเขามาปุ๊บศาสตร์ปุ๊บสองหมื่นได้ไหมอย่างเงี้ย อันนี้ผมก็ตีแบบทุกชิ้นเป็นราคาหมดเลย ใช่
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้พันหนึ่งพี่ ขายได้ประมาณองค์ละเจ็ดร้อยก็ซื้อพี่องค์ละห้าร้อย
เนี่ยล่ะ
อันนี้เหมือนกัน อันนี้องค์ประมาณห้าร้อยขายไม่ประมาณเจ็ดแปดร้อยเหรียญถ้าพระพรมรุ่นเนี้ยเขาไม่ค่อยเล่น ต้องเป็นเนื้อพวกนี้ พวกนี้จะได้ราคากว่า มือหน้าหน้าทอง ยังดีพี่เขามีเหรียญชนะจนนะครับ ก็ยังได้เป็นตัวเลข ถ้าเป็นอันอื่นที่เหลือก็จะไม่ค่อยแพงมาก
ก่อนเนาะเดี๋ยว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 อันนี้
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนก็ได้พี่ ถ้าเผื่อ
ครับ
ก็เดี๋ยวจบราคากับพี่ไปก่อน จะได้
อันนี้เนาะอันนี้ไม่มีไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ อันนี้พันกว่าบาทก็พี่เก็บไว้ก่อนก็ได้ ไม่เท่าไหร่
พันเท่าไหร่เอาจะ
ผมขายพันกว่าบาท
จะถึงสามพันไหมจะถึงสามหมื่นไหม
อ่ะงั้นก็ให้พี่เป็นสามหมื่นจบ
อ่าโอเคโอเคโอเคเฮ้ย
อ่ะจบกับพี่เขาสามหมื่น
เดี๋ยวพี่ต้องไปถอดจีวรนะ
ถอดกรอบแล้วพี่
ถอดกรอบ
ถอดที่ไหนพี่
ถอดที่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอามาถอดพี่มีพี่มีที่แงะ
อ๋อ อ่าได้ได้พี่
พี่มีที่แงะ
แล้วพี่ไม่ขายผมไปเลย ผมจะได้ไม่ต้องแกะ
เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ก็ขายผมไปเลยราคาเนี้ย
ราคากรอบเท่าไหร่
โอ้โห ราคานี้ก็ต้องมีกรอบด้วยสิ
<laughs> กรอบเนี่ยพันกรอบละพันห้าเพราะว่าพี่
โอ้โห นึกว่าได้กรอบด้วยนะเนี่ย
เต็มอ่ะ คุยกันแล้วอ่ะ
นึก อ๋อแบบอันนั้นกรอบไม่ใช่กล่องใช่ไหมนึกว่าไม่มีกล่อง
พี่บอกไม่พี่บอกไม่มีกรอบเดี๋ยว
ไม่มีกรอบผมนึกว่าพี่ไม่ได้เลี่ยม
อะไรนะพี่บอกว่ามันไม่มันไม่มันไม่มีกรอบเดี๋ยวนะ
อ๋อ ก็คือไม่ไม่รวมไม่รวมกรอบเงินราคานี้
ใช่ใช่กรอบเงินพี่อ่ะขายหลวงพ่อรวยไปพี่ต้องแกะกรอบเงินออกยี่สิบสามสิบกรอบแล้วพี่ต้อง
อ๋อ โอ้โห
เอากรอบเงินไปชั่งกิโลขาย
อ๋อไปช่างขายต่างหากอีก มันได้ประมาณกำเท่าไหร่พี่
กรัมละยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้า
โอ้นี่ก็ไม่กี่บาทหรอก
ก็ไม่เดี๋ยว
<laughs> ให้ผมเถอะ
ซื้อ ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่อ่ะเอาสาม
ก็เนี่ยพี่ราคาเนี้ยให้กรอบผมได้ไหม
สามพัน อะไร
ราคาเนี้ย เพราะว่าซื้อพระ อันนี้ก็ขอลดพี่แค่สองพันเอง
ยังยังงั้นยังงั้นไม่ลดได้ไหมสามสามกรอบสองพันนะ
โอ้โหมันก็จะขยับไปสองพันเลยนะพี่
ฮะ
โอ้ให้ผมเถอะ
โอ้ยแบ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
นะ เอาพันหนึ่งพี่อะขอเถอะ เพราะพี่ไม่ต้องแกะด้วย อันนี้ก็ขยับให้พี่แบบต่อไม่น่าเกลียดเลย
อืม อ่า
ใช่
เป็นเท่าไหร่
ช่วยกันสามหมื่นหนึ่ง
อ่าสามหมื่นหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็ตีเป็นชิ้นให้พี่หมดทุกอย่าง
พอฟัง
อ่ะเนาะโอเค จ่ายตังค์ก่อน หรือว่าพี่จะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
มีเหรอไม่มีแล้วมีหลวง
ปล่อยไหมหรือว่ายังไม่ปล่อย
หื
มีอะไรปล่อยเพิ่มเติมไหม
ถ้าหลวงพ่อเพี้ยนก็มีอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้มันไม่มีราคา นี่ต้องเก็บไปก่อน รุ่นไม่ทัน
มันกระแสแรงพี่ก็ไปเคาะมันเลย
<laughs> ตอนนั้นแหละเหรอพี่
มันพี่ก็เผลอไปมือลั่น
อืม
หมดไปละอย่างเงี้ยเคาะมากรอบละพันนั้นน่ะที่ที่ว่าแจกอ่ะพี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่าฝังเพชรมันเพชรอะไรเพชรซีแซดหรือเพชรอะไร
อืมโห อืมไม่มีราคาเลยพี่ตัวเนี้ย
เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไป
ได้ได้
ไปทำบุญ
โอเค
บุญเยอะ
ก็จบกับพี่เข้าไปที่สามหมื่นหนึ่งเนาะเดี๋ยวทำการจ่ายตังค์ก่อน
สามแสนหนึ่ง
ของพี่ธนาคารเลยครับ
เดี๋ยวนะ
อยู่รู้รู้จักกันแล้วไม่ยากละเดี๋ยวเผื่อพี่อยากแบ่งให้ผมก็โทรมาได้เลย <laughs> เผื่อชุดนี้อยากจะแบ่งอ่าวันหน้าวันหน้า วันข้างหน้าเผื่ออยากจะเปิดก็ค่อยว่ากัน <laughs>
มันมีแค่เหรียญอย่างเงี้ยสัพเพเหระ
อืมใช่พี่แต่ก็ขายได้อยู่พวกเครื่องรางอะไรเงี้ย
เหรอ
ตรงนี้ก็น่าจะได้เป็นหมื่นอยู่พี่ถ้าเกิดขายนะ
ยกยกกล่องเนี่ยนะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไงแต่คร่าวๆเมื่อกี้เห็นแวบๆก็มีหลายชิ้นอยู่
มันมันไม่มีอะไรส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหรียญ
มันมีพวกนี้ไงพี่ที่พี่เลี่ยมเงินไว้อะ พอได้ราคาอยู่
อืม มันหมดแล้ว
แต่ว่าพี่จะเก็บไว้ก่อนก็ได้แต่ถ้าจะขายก็ได้ผมก็ซื้อให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่
ก็โอนตังค์ให้พี่กันแล้วนะครับสามหมื่นหนึ่งเนาะนะครับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันนะครับหรือเกจิคณาจารย์ยอดนิยมก็สามารถส่งภาพพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเช่าพระที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.